สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ด้วยศาสตร์ในการนำไพ่ยิปซีและไพ่ Oracle Princess of Tarot ชะตาชีวิตลิขิตรักนะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random เราจะใช้ไพ่หนึ่งสำรับ ในการมาบอกเล่าเรื่องราวชีวิตรักของคุณกับเขานะคะ ถ้าใครท่านใดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชาย หรือว่าเพศที่สามนะ มาเจอคลิปนี้มาเจอ random นี้นะ ถ้าตรงกับชีวิตรักของท่านนะ สามารถเข้ามาคอมเมนต์เล่าเรื่องราวชีวิตรักของท่านไว้ได้เลยนะคะ ก็เป็นการสุ่มจับพลังงานรวมในแต่ละวันนะคะ อาจจะตรงกับเรื่องของคุณ หรือว่าไม่ตรงก็ได้นะคะ กับหัวข้อ Random ที่ว่า คนที่คุณกำลังคิดถึง เขาทำอะไรอยู่ และเขาจะทำอะไรกับความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ เราจะใช้ไพ่สำรับนี้เนาะนะคะ ในการมาบอกเล่าเรื่องราวชีวิตรักของคุณกับเขา คนนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะ สามารถเล่นได้ฟังได้นะคะ เรามาดูที่ชีวิตของเขากันก่อนนะคะ ว่าเขาทำอะไรอยู่ เหมือนกับว่าคนคนนี้นะคะ ปฏิเสธโชคชะตาของตัวเองนะคะ เขาปฏิเสธโชคชะตาของตัวเอง ไม่ว่าเขาจะได้สิ่งดีๆนะเข้ามา หรือว่านะคะ สิ่งที่เขาได้รับนะคะ เขาคิดว่ามันน่าจะยังไม่ใช่ หรือว่ายังไม่ใช่นะคะ น่าจะเป็นความรักหรือว่าใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตของเขานะคะ แล้วก็เขาคิดว่าทำไมโชคชะตาถึงได้นำพาให้เขามาเจอกับคนคนนี้ ในช่วงเวลาที่เขายังไม่พร้อมด้วย ทั้งๆที่ในใจเขาอะนะคะ ในใจของผู้หญิงผู้ชายคนเนี้ย ลึกๆแล้วคือเขาอยากจะได้นะ มันเหมือนกับว่าใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตของเขานะ บังเอิญว่าเขายังไม่พร้อม หรือว่าเขาอาจจะมีพันธะอื่น มีเรื่องราวอื่นที่เขาจะต้องทำจะต้องโฟกัสนะ แต่ว่าโชคชะตานะ ได้นำพาให้เขากับคุณมาเจอกันเร็วเกินไป แล้วเขาก็คิดว่าเขายังไม่พร้อมนะคะ มันเหมือนกับว่าคนคนนี้นะคะ มีความที่แบบน่าจะมีผลนะ ต่อความรู้สึกของเขา ต่อความคิดของเขานะคะ แล้วก็คนคนนี้นะ เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่แบบว่าเป็นสเปคของเขามากๆ เป็นคนที่เขาชอบมากๆนะคะ เป็นคนที่ใช่เลยแหละนะ ที่เขาบอกว่าในจิตใต้สำนึกของเขาบอกว่า เอ้ย ใช่เลยนะคะ ผู้หญิงผู้ชายคนนี้ใช่เลยแน่นอนเลยนะ แล้วเขาก็ชอบ แต่ว่าชอบก็แสดงออกไม่ได้นะคะ รักก็แสดงออกไม่ได้นะคะ คิดถึงก็แสดงออกไม่ได้นะคะ แต่ก็คืออยากจะได้นั่นแหละนะ อยากจะ เอ่อ รู้จัก อยากจะทำความรู้จัก อยากจะครอบครอง อยากจะเจอนะคะ อยากจะได้มาเป็นคู่ชีวิตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโชคชะตานำพาให้เขามาเจออะไรนะคะ เจอคุณหรือเปล่านะ The Tower โชคชะตานะคะ นอกจากจะนำพาให้เขามาเจอคุณแล้วนะคะ โชคชะตายังนำพาให้เขานะคะ ผิดหวังล้มเหลวนะ ผิดพลาดเกี่ยวกับชีวิต นะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตกงาน การเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาครั้งยิ่งใหญ่เลย นะคะ มันเหมือนกับว่าเขา อาจจะเหมือนกับ อาจจะกล่าวโทษโชคชะตาด้วยก็ได้นะ คนคนนี้นะคะ บอกว่าทำไมต้องทำให้เขาจบจากคนนี้ด้วย จบจากสิ่งนี้ด้วย ทำไมต้องทำให้เขาตกงานด้วย ทำไมต้องทำให้เขามาเริ่มต้นใหม่ด้วย ทำไมต้องให้เขามานับหนึ่งใหม่ด้วย นะ ตัวเขาคือแบบว่า พยายามที่จะโทษ พยายามที่จะกล่าวโทษโชคชะตานะว่าไม่เข้าข้างเขาเลย เขาโกรธนะที่แบบ คือเขาอาจจะเหมือนกับว่าทำไมนำพาให้เขามาเจอคนที่แบบ คนที่เขาอยากจะได้ อยากจะเจอ แล้วก็ชอบมาก ในช่วงเวลาที่มันไม่เหมาะสม ในช่วงเวลาที่เขาไม่พร้อม ในช่วงเวลาที่เขาไม่มีอะไรเลย เขาอาจจะไม่เหลืออะไรเลย นะคะ ในชีวิตของเขาเนี่ย นอกจาก เป็นคนที่ตกงาน เป็นคนที่แบบไม่เหลืออะไรเลยในชีวิต อาจจะไม่เหลือเงินเลยนะ หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการเงินการงานด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่าคนคนนี้นะคะ รู้สึก เขาอยากจะต่อสู้นะ มันเหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ย มีความรู้สึกว่าอยากจะได้ อยากจะเจอ อยากจะพบนะคะ หรือว่า อาจจะเหมือนกับว่ามีบุคคลอื่นนะคะ หรือว่า สิ่งอื่นๆเนี่ย มาทำลาย ทำลายชีวิตของเขานะ ทำให้เหมือนกับว่า คนที่เขาอยากจะเจอ อยากจะรักก็ไม่ได้นะ หรือว่างานที่เขาชอบ งานที่เขาทำ แล้วทำไมถึงไม่ประสบผลสำเร็จ นะคะ ตัวคนคนนี้มันเหมือนกับว่าเขาอะเจอเรื่องราว มาหลายอย่างเลยนะ นอกจากความรักเอ่ย นอกจากความผิดหวังเกี่ยวกับความรัก เกี่ยวกับครอบครัวเอ่ยนะ อาจจะเหมือนกับว่าคนคนนี้น่าจะ มีในเรื่องของเอ่อ ครอบครัวที่แตกแยกนะด้วยก็ได้ หรือว่าตกงานด้วยก็ได้ ย้ายงานด้วยก็ได้ เปลี่ยนแปลงที่ทำงาน เปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ ครั้งยิ่งใหญ่เลยในชีวิตของเขา นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าคนอื่นไม่เข้าข้างเขาเลยนะคะ อาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ของเขา คนที่เขารู้จัก ในแวดวงสังคมของเขา คือเขาแบบโดดเดี่ยวเดียวดายมากๆนะคะ เขาไม่มีใคร เขาไม่เหลือใคร แล้วเขาก็ต้องต่อสู้ด้วย ได้ด้วยตัวเองอะนะคะ คือพยายามที่จะยืนหยัดได้ด้วยตัวเองนะคะ แม้ว่านะคะ เขาเคยพบเคยเจอคนคนหนึ่งอะนะคะ อาจจะเจอกันในโซเชียล หรือว่ารู้จักกันในโซเชียลนะคะ แล้วก็คนคนนี้เข้ามามอบความรักนะคะ มามอบความรู้สึกดีๆให้กับเขา เป็นกำลังใจให้กับเขานะคะ แต่ตัวเขาอาจจะรู้สึกว่ายังไม่พร้อมในการใช้ชีวิตคู่ หรือว่ายังไม่พร้อมที่จะมีความรักนะคะ ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ นะแต่เหมือนกับว่าเขารู้สึกดีนะ รู้สึกกับการที่แบบใช้ชีวิตอย่างโสดนะคะอย่างคนที่แบบว่าโสดๆแล้วก็เป็นอิสระดีเนาะนะคะอยากจะไปไหนก็ได้นะไม่ต้องทำงานก็ได้หรือว่าตอนนี้เวลานี้เขาอาจจะเหมือนกับว่า เล่นโซเชียลหรือว่าชอบเล่นเกมนะติดเกมด้วยก็ได้นะคะคนคนนี้แต่เหมือนกับว่าตัวเขาอ่ะอยากจะมีความรักแหละ อยากจะมีครอบครัวอยากจะมีเหมือนกับว่า มีความสุข นะคะมีคนรักเนี่ยนะคะตัวเขายังเหมือนกับว่า ยังเอาตัวออกมาจากปัญหาต่างๆความทุกข์ต่างๆไม่ได้เลยนะคืออาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการเล่นเกมการเล่นโซเชียลหรือว่าไปคุยกับสาวๆหนุ่มๆในโซเชียลแต่เหมือนกับว่าคนคนนี้ยังหาทางออกเกี่ยวกับชีวิตของเขาไม่ได้เลย นะคะน่าจะเป็นปัญหาครอบครัวปัญหาชีวิตของเขาครั้งยิ่งใหญ่เลยนะคะเป็นพลังงานของคนกำลังเป็นโสดนะคะคนกำลังเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่าย นะคะแล้วก็มันเหมือนกับว่า อืม ปัญหาครั้งนี้มันอาจจะเกิดมาจากตัวเขา หรือว่าอาจจะมีในเรื่องของบุคคลอื่นบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์หรือว่าเกี่ยวกับชีวิตของเขาด้วยก็ได้นะคะตัวเขาเนี่ยพยายามที่จะนะพยายามที่จะ move on พยายามที่จะทำใจนะในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะพยายามที่จะรอคอยโอกาสรอคอยการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ นะคะตัวเขาคือต้องทำตัวให้เข้มแข็งอะนะคะต้อง move on ให้ได้กับสิ่งสิ่งนี้นะคะกับความผิดหวังกับความล้มเหลวในชีวิตต่างๆมากมายนะคะเพื่อที่จะได้เจอความสุขนะคะเพื่อที่จะได้มีความรักที่อบอุ่นอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะสร้างครอบครัวเพื่อตนเองอีกครั้งหนึ่งนะคนคนนี้นะคะมันเหมือนกับว่าสิ่งที่เขาทำนะตอนนี้เวลานี้ นะคะเขาพยายามที่จะเรียนรู้นะหรือว่าพยายามที่จะเหมือนกับว่าใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันให้มีความสุขนะคะเท่าที่จะทำได้ให้มากที่สุด นะคะอาจจะไปฝ สนใจในเรื่องของโซเชียลนะคะหรือว่าไปเล่นเกมเพื่อที่จะคลายเครียดบ้างนะคะ ในเวลาที่เขาว่างจากการทำงานเนาะนะคะ น่าจะมีปัญหาเรื่องงานด้วยแหละนะคะอาจจะไม่ได้รับนะคะ การช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะในที่ทำงานด้วยก็ได้นะคะถ้าแบบว่าเขาไม่ใช่เป็นคนที่แบบตกงานนะอาจจะมีงานประจำนี่แหละนะคะแต่ว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการที่แบบเสนอโปรเจกต์เสนองานแล้วแบบผู้ใหญ่ไม่ให้ความช่วยเหลือนะคะหรือว่ามีปัญหาเรื่องเงินนะคะอาจจะไปขอกู้ยืมเงินจากธนาคารเพื่อที่จะมาลงทุนแต่เหมือนกับว่าธนาคารอาจจะไม่อนุมัติให้เขาอะไรประมาณนี้นะคะก็เหมือนกับว่าตัวเขาถูก มัดแขนมัดขานะคะไม่ให้มีการเริ่มต้นใหม่ นะคะ ไม่ให้มีการที่แบบว่าเอ่อสร้างนะคะความมั่นคงในชีวิตนะมันเหมือนกับว่าตัวเขารู้สึกว่าท้อแท้เหนื่อยหน่ายกับชีวิตก็เลยเหมือนกับว่ามาเล่นเกมดีกว่านะคะน่าจะเหมือนกับว่าเขาอะมีความรักนะคะหรือว่าเคยมีความรัก เคยมีครอบครัวเคยแต่งงานนะคะแล้วเขาก็คิดถึงคนรัก คิดถึงคนที่เขาแต่งงานด้วยนะคะคิดถึงคู่รักของเขาเนี่ยนะคะคิดถึงภรรยาสามีเนี่ยคือแบบ ทำอะไรไม่ได้เลยนะ ส่องก็ไม่ได้นะดูก็ไม่ได้นะคะมันเหมือนกับว่า มีการที่แบบว่าไม่ได้พูดคุยกันกับคนรักนะคะ เก้าดาบคือเขาอะ ทุกข์ใจเสียใจทรมานใจนะคะคอยโทษโทษตัวเองอยู่เสมอนะคะว่าทำไมมันต้อง เกิดปัญหาแบบนี้กับเขาทำไมเขาต้องเจอเรื่องราวแบบนี้ ทำไมชีวิตเขาถึงเจอปัญหาที่มันหนักขนาดนี้ คือแบบว่ามันให้อภัยกันไม่ได้เหรอกับความผิดที่มันเกิดขึ้นกับความผิดพลาดนะคะไม่ว่าเขาจะผิด หรือว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยทำไมมันหาทางออกไม่ได้เลยเหรอ นะคะมันเป็นความที่แบบว่าตัวเขาเครียดมากนะคะแล้วก็คิดหาวิธีนะคือแบบ เหมือนกับว่าเจ็บปวดแล้วก็เหมือนกับว่าคนที่แบบความรู้สึกเหมือนตายทั้งเป็นอะนะคะคือหาทางออกไม่ได้นะสิบดาบก็ออกมาเนี่ยใต้สำรับคือแบบว่ายัง move on ไม่ได้ยังเริ่มต้นใหม่ไม่ได้นะคะส่วนตัวคุณล่ะนะคะคุณเป็นใคร คุณรู้จักเขาหรือเปล่านะเรามาดูกันนะคะว่าคุณคิดถึงเขาเนี่ยนะคะในช่วงเวลาที่คุณคิดถึงเขาแล้วเขาก็ทุกข์ทรมานใจเขาไม่รับรู้นะคะเขาไม่เปิดใจให้คุณเข้าไปในชีวิตของเขาเลยนะ แล้วคุณเป็นใครนะคะคุณเป็นคนรู้จักคุณเป็น The Magician เนาะคุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนที่พูดเก่งนะคะหรือว่าเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีนะคะหรือว่าใช้ในเรื่องของการ พูดการเจรจาการสื่อสารเกี่ยวกับการทำงานนะคะหรือว่าเป็นพ่อหมอเป็นแม่หมอนะเป็นพ่อมดเป็นแม่มดนะเป็นคนที่เก่งมีความรู้มีความสามารถนะคะเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยเป็นคนที่แบบว่ามีลักษณะของความที่ว่าความมั่นคงในชีวิตนะคะแล้วก็ธุรกิจการงานที่คุณทำเนี่ยนะคะกำลังรอคอยโอกาสนะคะสิ่งใหม่ๆที่แบบว่าคุณก็เคยเจ็บคุณก็เคยจบมาแหละนะกับปัญหาชีวิตเนี่ยคุณ move on มาได้ คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะแล้วก็คุณเหมือนกับว่าเป็นคนที่เด็ดขาดเป็นคนที่จริงจัง นะคะเป็นคนที่ทำอะไรที่มันแบบว่าชัดเจนในด้านของความรู้สึกของตัวเองด้วยเป็นคนที่แบบว่าพูดจาตรงไปตรงมานะคะ อืม The Temperance เจ็ดถ้วยคุณน่าจะมีในเรื่องของการที่แบบ คิดจะทำทำงานหรือว่า เอ่อมีธุรกิจหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องทำ นะคะหรือว่าคุณมีเสน่ห์นะคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายที่มีเสน่ห์มากๆนะคะแล้วก็มีคนชอบคุณนะมีคนที่แบบว่าอยากจะเข้ามาจีบคุณด้วยแหละนะแต่เหมือนกับว่าคุณอะไม่เปิดใจให้ใครเพราะว่าคุณไม่ไว้ใจใครนะคุณไม่ไว้ใจคนไหน นะคะ แล้วก็คุณต้องการความรักความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนนะคะ คุยกันแบบตรงไปตรงมารู้จักกันนะคะ โดยที่แบบว่าไม่ต้องเหมือนกับว่าไปแอบส่องแอบดูนะคะ หรือว่าคุณไม่ชอบนะคะ ไปสนใจชีวิตของคนอื่นนะคะ คุณไม่ชอบไปเหมือนกับว่าไปยุ่งเกี่ยวกับชีวิตของคนอื่นนะคะ คน คุณเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนมั่นคงในชีวิตนะคะ แล้วก็คุณก็รับรู้ น่าจะรับรู้ถึงความรู้สึกของคนอื่นได้เป็นอย่างดีนะคะ มีเซนส์ด้วยนะคะ แล้วคุณก็เคยเจ็บปวด เคยผ่านเรื่องราวชีวิตมานะคะ แล้วก็ประสบการณ์ที่คุณนะคะ มาใช้ในเรื่องของการงาน น่าจะเป็นในเรื่องของคำพูดนะคะ คำเจรจา หรือว่าคุณอาจจะเป็นในเรื่องของเทรนเนอร์นะคะ สอนเกี่ยวกับปรัชญาชีวิต การใช้ชีวิตด้วยก็ได้นะคะ The Death เนี่ย คุณน่าจะเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ง่ายนะ หรือว่าปรับเปลี่ยนชีวิตนะคะ ในการใช้ชีวิตนะ ปัจจุบันได้เป็นอย่างดีนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคุณกับเขารู้จักกันหรือยัง คุณกับเขารู้จักกันหรือยังคะ อืม สิบดาบ หนึ่งดาบ มีใคร move on ไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นฝ่ายเขาเนี่ยแหละที่ move on ไม่ได้นะคะ หรือว่าตัวคุณเนี่ยก็พยายามนะ พยายามที่จะสื่อสาร หรือว่าพยายามที่จะส่งข้อความ หรือว่าเหมือนกับว่าคุณรู้ รับรู้ถึงความรู้สึกนะคะ ความเจ็บปวดของเขาเนี่ยนะคะ สามดาบ เพราะว่าตัวเขาอาจจะมีปัญหาครอบครัวปัญหาความรัก แล้วคุณก็ไม่อยากจะไปยุ่งนะกับเขาเลยนะคะ แล้วก็มันเหมือนกับว่ามันอาจจะดูไม่ดี หรือว่าตัวคุณเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นคนรู้จักในแวดวงสังคมกันด้วยก็ได้ อาจจะเหมือนกับว่ามีบุคคลอื่นนะคะ สนใจคุณอยู่ สนใจเขาอยู่นะคะ คุณก็เลยเหมือนกับว่าต้องเก็บความรู้สึก เก็บอาการที่แบบว่าไม่ ไม่ให้ไปแสดงออกนะคะ ว่าเป็นห่วงเป็นใยเขา รู้จักกับเขา เพราะว่าอาจจะกลัวนะคะ ความเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะ ระหว่างคุณกับเขาด้วยก็ได้เนี่ย เพราะว่าเขาน่าจะมีครอบครัว หรือว่าแต่งงานมาแล้วเนาะนะคะ The Tower นะคะ เขามีปัญหาครอบครัวเขาแหละ คุณก็เลยไม่อยากไปยุ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่า เมื่อเขาจบปัญหาเคลียร์ปัญหาชีวิตของเขาแล้วเนี่ยนะคะ คุณกับเขาจะมีโอกาสที่แบบมาเจอกัน หรือว่ามาสานสัมพันธ์กันไหมเอ่ย หรือว่าจะเพียงแค่แบบได้แค่คิดถึงกัน ได้แค่เหมือนกับว่ารู้สึกถึงกัน หรือว่าเป็นห่วงเป็นใยกันในเรื่องของเนี่ย อืม นะคะ ตัวคุณอาจจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่แบบว่าเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ การเงินการงานนะ คุณต้องการที่แบบว่าอะไรที่มันชัดเจนตรงไปตรงมา นะคุณอาจจะเหมือนกับว่าเจอกัน หรือว่าคุยกันผ่านโซเชียลออนไลน์ได้ แต่เหมือนกับว่าตัวเขาอะนะยังไม่พร้อมที่จะสละโสด เขายังเหมือนกับว่ายึดติดในความสัมพันธ์เก่าๆกับคนเก่าอยู่นะคะยังไม่ move on เลย ตัวคุณก็ได้แต่รอนะ ได้แต่ส่องนะคะ ได้แต่เหมือนกับว่าคอยดูคอยดูเขาว่าเมื่อไหร่เขาจะ move on เมื่อไหร่เขาจะส่งข้อความมาหาคุณ ถ้าเขาเป็นผู้ชายนะ คุณก็รอข้อความจากเขา ถ้าถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณน่าจะเหมือนกับว่าไม่กล้าที่จะส่งข้อความไปหาเขานะ คุณอยากจะให้เขาส่งข้อความมาหาคุณเอง คุณรู้สึกว่าคุณคนนี้นะคะ คนที่คุณรู้สึกคนที่คุณคิดถึงเนี่ย เป็นคนที่แบบว่า คุณคุณรักเขา คุณชอบเขา แต่ว่าเขาไม่โสดนะคะ ก็เลยเหมือนว่าทำให้คุณไม่กล้าที่จะแสดงออกในด้านของความรู้สึกนะคะคุณก็คาดหวังในความสัมพันธ์ว่า ถ้าคนนี้โสดเนี่ย คือถ้าแบบเราเป็นเนื้อคู่กันหรือว่าเป็นคนรักกันในอดีตเนี่ย ในอดีตชาติเลย ก็อยากจะให้เขาส่งข้อความมาหาคุณหรือว่าคุยมาจีบคุณก็ได้นะ แต่เหมือนกับว่าคุณก็ครองโสดนะเพื่อที่จะรอเขาคนนี้แหละนะคะ เห็นไหม มันเหมือนกับว่าตัวคุณรักเขาแล้วก็คิดถึงเขาอยู่ คุณก็มีมีอีโก้เหมือนกันนะ คุณไม่กล้าจะส่งข้อความไปหาเขาเหมือนกัน ถ้าแบบว่าเขาไม่โสดจริง ๆนะคะ แต่ว่ามันมีความรู้สึกที่อยากจะติดต่อพูดคุยกันอยู่นะคะ ต่อยังไงซะ มันเหมือนกับว่าอนาคตข้างหน้ามันอาจจะยังแอบดูแอบส่องแอบสนใจกันอยู่นะคะ ยังไม่มีการเปิด เปิดโอกาสหรือว่าส่งข้อความหากันนะ เพราะว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ move on ไม่ได้นะคะถ้าถ้าแบบเขา move on ได้หรือว่าเขาสามารถที่จะอยากจะเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นใหม่ได้เนี่ย คนทางไกลเนาะ คุณกับเขาน่าจะเป็นคนที่รู้จักกันนะคะ เป็นคนในอดีตหรือว่าเป็นคนที่แบบว่าเป็นเพื่อนกันนะคะ เคยคุยกันด้วยก็ได้นะคะ ตัวคนคนนี้คือเขายังยังเหมือนกับยัง move on ไม่ได้ยังทำใจไม่ได้นั่นแหละนะคะ ก็เลยเหมือนว่าทำให้คุณรอเขาอยู่นั่นเองนะคะ เรามาดูอนาคตกันดีกว่าว่าคุณกับเขามีโอกาสที่จะเจอกันหรือว่าคุยกันไหม อืม ตัวเขาปฏิเสธอะตัวเขาปฏิเสธที่จะมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ตัวเขายังเหมือนกับว่ายังพยายามที่จะทำใจ move on จากสิ่งเดิมๆนะคะ อืม เขาไม่สนใจอย่างอื่นเลย เหมือนกับว่ามันจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะ ถ้าแบบว่าคนคนนี้ไม่ทำอะไรเลยนะคะ สิ่งสิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้คุณกับเขามาเจอกัน หรือว่าสานสัมพันธ์กันเนี่ยนะคะ The Magician นะคะ The Magician อืม ปาฏิหาริย์ นะคะ เป็นปาฏิหาริย์ที่ทำให้เขาคิดถึงคุณ ส่งข้อความมาหาคุณนะคะ ติดต่อมาหาคุณนะคะ ผ่านโซเชียลอะไรด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็คนคนนี้จะมาบอกความรู้สึกนะคะ ที่ เหมือนกับว่าเขาอะชอบคุณนะ แล้วเขาก็อยากจะเริ่มต้นสร้างครอบครัวใหม่ไปกับคุณ แต่เหมือนกับว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันต้องใช้ในเรื่องของระยะเวลานะคะ ในการที่แบบนำพาให้คุณกับเขามาเจอกัน เขาอาจจะมาเจอคุณ หรือว่ามาคุยกับคุณในช่วงเวลาที่เขากำลังทำใจ ก็ถ้าแบบว่าเขาอาจจะพูดถึงในเรื่องของคนเก่าบ้าง นะคะ พูดถึงความสัมพันธ์อื่นๆบ้าง คุณอาจจะเหมือนเหมือนกับว่าอยากจะให้คุณเห็นใจนี่แหละนะคะ อยากจะให้คุณให้กำลังใจเขา นะคะ คุณอาจจะเหมือนกับว่าหมั่นไส้นิดนึง ถ้าแบบว่าเขาพูดถึงคนเก่าว่าเป็นอย่างง้นเป็นอย่างนี้นะ คนเก่าเป็นอย่างนั้นนะ อะไรประมาณนี้นะ ถ้าแบบว่าคุณเปิดใจนะคะ ให้เขาเข้ามาในชีวิต ก็ขอให้คุณเหมือนกับว่าให้กำลังใจเขา นะคะ เพราะว่าเขาไม่พร้อมจริงๆเลยนะคะ แม้ว่าเขาอยากจะสานสัมพันธ์กับคุณ แม้ว่าเขาอยากจะเจอกับคุณอะนะคะ จนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จนโชคชะตาบังคับให้เขาต้องมาเจอคุณมาคุยกับคุณนะคะ มันอาจจะเหมือนกับว่าคุยกันในขณะที่แบบ คุณรู้สึกว่า หมั่นไส้เขาอะนะ ทำไมต้องพูดถึงแต่เรื่องเก่าๆ ทำไมต้องคุยแต่เรื่องเดิมๆ ทำไมต้องคุยกับคนแบบว่าคุยกับคุณแต่พูดถึงแต่คนรักเก่าอดีตเก่าอย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้นนะคะ คุณก็เลยเหมือนกับว่าจริงๆแล้วคือแบบก็ไม่อยากจะเปิดใจนะ แต่เหมือนกับว่าคือชอบอะนะ คืออาจจะหลงรักเขาหรือว่าเห็นอกเห็นใจเขานะคะ มีความเมตตา นะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าเออคุยไปก่อนนะคะ ก็ให้กำลังใจเขาไปแล้วกัน จนกว่าเขาจะ move on ได้นะคะ คนคนนี้นะคะ ก็ต้องเป็นแบบ เอ่อ พ่อพระแม่พระไปก่อนนะคะ ให้กำลังใจเขาเนาะ สำหรับคนที่มาเจอคลิป random คลิปนี้นะ คนที่คุณคิดถึงเนี่ยนะคะ บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย ทำไมนะคะ ทำไมคิดไม่ได้นะ โตแล้วนะ อายุก็เยอะแล้วนะ นะ ปัญหาคนอื่นเขาก็มีกันเยอะแยะ ทำไมถึงเหมือนกับว่ามันยัง move on ไม่ได้อีก ทำไมยังเริ่มต้นใหม่ไม่ได้นะคะ คุณอาจจะเหมือนกับว่าเป็นคนที่แบบ เป็นคนพูดจาตรงๆนะคะ ขวานผ่าซากเลยก็ได้ นะคะ แล้วก็มันจะมีการเริ่มต้นใหม่เนาะ อืม มีการเริ่มต้นใหม่นะคะ เริ่มต้นในเรื่องของการพัฒนาความรักความสัมพันธ์นะ ที่แบบคุณเคยคาดหวังไว้กับเขาเนี่ยแหละ เคยอยากจะสร้างครอบครัวไปกับเขา นะ แล้วก็คนคนนี้นะ เขา เขาจะพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองนะคะ เมื่อเจอคุณ เมื่อได้คุยกับคุณมากขึ้นนะ คนคนนี้จะรู้สึกชอบคุณมากขึ้น จะรู้สึกผูกพันกับคุณมากขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า เอ้ย คุณก็เป็นคนที่แบบ จริงใจนะคะ แล้วก็ชัดเจนนะ เป็นคนที่แบบว่าสามารถสร้างครอบครัวไปด้วยกันได้เนี่ยนะคะ คุณก็มีความพร้อมหลายสิ่งหลายอย่างเลย คุณเป็นคนที่แบบว่าสามารถ เอ่อ เป็นกำลังใจให้เขาได้ ดูแล เอ่อ ให้กำลังใจเขาได้นะคะ แต่เหมือนกับว่าคนคนนี้นะคะ หรือว่าตัวคุณเนี่ย พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะปรับจูนเข้าหากันมากขึ้น นะคะ แต่ว่ามันมีความลังเลใจอยู่นะ ในความรู้สึกของคุณว่า เขาจะมาเป็นในเรื่องของเอ่อปัญหาชีวิตให้กับคุณหรือเปล่านะคะ ในอนาคตข้างหน้ามองว่าคุณอ่ะก็ชอบเขาแหละ แต่เหมือนกับว่าอยากจะคุยกับเขาต่อไปเรื่อยๆนะคะ คนที่คุณคิดถึงเนี่ยนะคะ เขาอาจจะมามาหาคุณหรือว่ามาคุยกับคุณในช่วงเวลาที่เขาไม่พร้อมนะคะ คุณก็ลองเปิดใจนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจเขาอยู่ ให้กำลังใจเขาดูนะคะ ทำไมต้องพูดผิดนะคะ รู้สึกว่า เอ่อ ความรักความสัมพันธ์ของคนที่มาเจอคลิป random คลิปเนี่ย มันหนักอยู่นะ เพราะว่าเขาจะพูดแต่เรื่องเดิมๆ ความรู้สึกเดิมๆให้คุณรำคาญใจ นะคะ ก็ต้องทำใจยอมรับนิดนึงเนาะ นะคะ แต่ว่าเราก็รักเขาแหละนะคะ เรามาดูนางฟ้าอยากจะบอกอะไร อยากจะพูดซึ้งๆมากๆเลยนะคะ เพราะว่าคนคนนี้ผู้หญิงผู้ชายคนนี้เขาน่าสงสารมากเลยเนาะ เขาอาจจะเหมือนกับว่ายัง move on ไม่ได้ นะคะ มันเป็นเรื่องที่แบบ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟเนาะ ปัญหาครอบครัวปัญหาชีวิตเนี่ย deception นะคะ ยังมีการสวมหน้ากากใส่กันอยู่นะคะ เขาอาจจะมาคุยกับคุณเพื่อที่อยากจะให้คุณเห็นอกเห็นใจ แต่จริงๆแล้วคือเขาชอบคุณนะคะ อยากจะแต่งงานใหม่ อยากจะมีแฟนใหม่ แต่เหมือนกับว่าอยากจะพูดนะคะ เอ่อ ใช้คำหวานหรือว่าออดอ้อนให้คุณเห็นอกเห็นใจ อาจจะเป็นคนขี้อ้อนนิดนึงนะ ผู้หญิงผู้ชายคนนี้นะคะ นิสัยเขาอาจจะเป็นเด็กนะนะคะ คุณก็แสดงแบบว่า เอ่อ เป็นคุณพ่อเป็นคุณแม่ให้เขาไปก่อนนะคะ เห็นอกเห็นใจเขาไปก่อนเนาะ ฮันนีมูนจะมีโอกาสที่มาเจอกันนะคะ engagement เนี่ยนะคะ จะมีการที่แบบว่าสานสัมพันธ์กัน หรือว่าตกลงปรงใจที่จะ เอ่อ เป็นคู่ครองเป็นคนรักกันนะคะ แต่ช่วงแรกๆที่แบบว่าที่เขาเข้ามาหาคุณหรือว่าคุณกับเขาคุยกันเนี่ย มันจะเป็นการที่แบบยังไม่เปิดใจ นะคะ ไม่เปิดเผยความรู้สึกนะ จนแบบว่าเขามั่นใจว่าคุณคือคนที่แบบเขาอยู่ด้วยแล้วมีความสุข อยู่ด้วยแล้วสามารถมีความมั่นคงในชีวิตได้ สร้างครอบครัวไปด้วยกันได้เนี่ยแหละนะคะ มันคืออนาคตระหว่างคุณกับเขานะคะ trust ขอให้เชื่อใจเขา เขา เขาก็จะบอกว่า เออ เขาพูดถึงคนเก่านะ คุยแต่เรื่องเดิมๆ ปัญหาเดิมๆ ชีวิตครอบครัวเดิมๆ แต่ขอให้คุณเชื่อใจว่าเขาจะไม่กลับไปหาคนเก่าของเขา นะคะ เขาจะไม่กลับไปคุยกับคนเก่าของเขา ไม่กลับไปคบกับคนเก่าของเขา แต่ว่าขอให้เขาได้ระบายความรู้สึกที่แบบ เอ้ย มันเป็นรักแรกเนาะ มันเป็นครอบครัวแรกนะคะ เป็นคนที่แบบว่าเขาผูกพันด้วยมากๆ หรือว่าเขาอาจจะเคยสร้างครอบครัวมาด้วยกัน นะคะ แล้วก็มีอะไรที่มันแบบ เอ่อมีความมั่นคงร่วมกันด้วยก็ได้นะคะมีบ้านมีรถนะคะเขาอาจจะมีการแบ่งทรัพย์สินเงินทองกันแล้วนะคะจนเหมือนกับว่า ตัวเขาเนี่ย ยอมสละนะยอมเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนคนนั้น นะแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันเหมือนกับว่าตัวเขาได้เริ่มต้นนับศูนย์ใหม่กับคุณนะคะได้ได้ได้เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ นะคะกับคุณด้วยก็ได้นะคะก็เลยเหมือนกับว่าขอให้คุณไว้วางใจเขาว่าเขาเนี่ยแหละจะรักคุณแล้วก็เทิดทูนคุณนะคะแล้วก็อยากจะให้คุณเชื่อใจเขาว่า คุณเป็นครอบครัวที่ดีสำหรับเขานะคะเป็นคนที่แบบเขาจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยนะคะจนแบบยันแก่ยันเข้านะคะถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะคะ คือแบบอยู่ด้วยกันแบบใช้ชีวิตนะคะจนแบบว่าวัยเกษียณเลยนะคะประมาณนี้เนาะเรามาดูลัคนาราศีของคุณและเขานะคะว่าเป็นกลุ่มชาวใดราศีใดนะคะ มันดราม่านะทุกคนนะคะฟรายนะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มูนะราศีมีนชาวธาตุน้ำแล้วก็เอ่อราศีกรกฎ Princess นะคะ ราศีมีนนะคะแล้วก็ริบบ้าราศีตุลนะคะ ชาวธาตุลมสกอร์ปิโอราศีพิจิกนะคะชาวธาตุน้ำวันที่เกิดของคุณและเขาเป็นวันที่เจ็ดวันที่แปดวันที่สิบสองวันที่สิบสี่แล้วก็วันที่ยี่สิบสามนะคะถ้าหากเรื่องราวชีวิตของคุณกับเขานะคะตรงกับ คลิป random นี้ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์เล่าเรื่องราวของคุณกับเขาไว้ได้นะคะก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ